ทอง โอ้ย จักสิว่าจั่งใด มีหลายมันก็สิเป็นขยะเดะเงินก็ดาย มันมีส่วนสำคัญที่พวกเราบ่ทันมีนี่ล่ะ พระเจ้าพระสงฆ์คือกัน คันถ้ามรณภาพไปแล้วมีเรื่องมีราว โอ้ย เงินในบัญชีจักเท่าไหร่สิบล้าน จักเท่าไหร่ร้อยล้าน <coughs> จั่งว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นวางมาตรการไว้ บ่ให้มีทรัพย์สินส่วนตัว บ่ให้มีสมบัติส่วนตัว เกินกว่าสมณะจะบริโภค เกินกว่าพระภิกษุจะบริโภค เพิ่นจั่งตรัสเรื่องบริขารแปด อัฐบริขาร คุมื้อบริขารแปดก็หายไปหลายแล้วล่ะ อย่างธรรมกรกทุกมื้อนี้ก็บ่ได้ใช้ละ ธรรมกรกก็คือของกรองน้ำนั่นแหละ เป็นหยังเพิ่นจั่งใช้ของกรองน้ำ เพราะว่าเมื่อเดินทางไปเมื่อน้ำมันขังมันอยู่ในแอ่งน้ำอยู่ในบ่อน้ำอยู่ในตุ่มน้ำที่เรารองน้ำฝนไว้สมัยก่อน มันอาจสิมีลูกน้ำลูกยุง ถ้าพระภิกษุสงฆ์ไปเอามาดื่มมาบริโภคมาใช้ มันสิเป็นอาบัติเป็นบาปให้เจ้าของ ไปทำลายชีวิตเขา เพิ่นก็เลยให้มีการกรองน้ำออกให้มันสะอาดสะอ้านเสียก่อน ถ้าภิกษุสงฆ์เดินทางไกลบ่มีธรรมกรกก็ใช้สังฆาตินี่แหละ เป็นตัวกรองน้ำ <laughs> ประโยชน์ในการใช้สอยสังฆาติ คือเป็นผ้าปูนอน เป็นผ้าห่มได้ ประโยชน์ของการใช้สอยสังฆาติ ใช้ปูนอน ใช้เป็นผ้าห่ม อย่างหินลับมีดจั่งซี้ก็หายไปแล้วล่ะ หลุดไปทีละเล็กละน้อยสมัยมันเปลี่ยนไป หลุดไปทุกมื้อนี้มีแต่พระอรหันต์ <laughs> หันไปหันมา ถ้าเว้าเรื่องพระอรหันต์ เราก็ได้ฟังในตำราพ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นเทศน์ หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเอามาเล่าต่อให้เราได้ยินได้ทราบ สมัยก่อนมีโยมมาถามองค์หลวงปู่ใหญ่ เขาว่าพระอาจารย์เป็นพระอรหันต์ใช่ไหมครับ <laughs> เพิ่นตอบว่าจั่งใดรู้บ่ เพิ่นตอบว่าก็เขาว่า ก็ตอบแค่นั้นเดะล่ะ ก็เขาว่า อย่างเทศน์หลวงตามหาบัวก็คือกัน ถ้าไปถามเพิ่นว่าเป็นพระอรหันต์ใช่ หลวงตาเป็นพระอรหันต์ใช่ไหม <laughs> หันไปแล้วก็หันมา <laughs> หันไปแล้วก็หันมา <laughs> มันมีสูตรหนึ่งคุมื้อนี้ โอ้ย หมู่เราชาวบ้าน ปุถุชนผู้เจริญด้วยอาสวะกิเลสอยู่ ก็ไปยกผู้นั้นผู้นี้เป็นพระอรหันต์ ไปยกพระรูปนั้นรูปนี้เป็นพระอรหันต์นะ จิตของปุถุชนผู้หยาบหนาด้วยกิเลสอยู่นี่บ่สามารถสิรู้ไปถึงจิตของพระอรหันต์ แต่ว่าเริ่มตามพระธรรมวินัย ภูมิจิตของพระโสดาบันก็รู้ในภูมิจิตของพระโสดาบันคือกัน ภูมิจิตของพระสกิทาคามีก็รู้อยู่ในภูมิจิตของพระสกิทาคามี ภูมิจิตระดับของพระอนาคามีก็รู้ภูมิจิตของพระอนาคามี ภูมิจิตของพระอรหันต์ก็รู้อยู่ในภูมิจิตของพระอรหันต์ แต่ว่าพระอรหันต์นี่สิมองรู้สภาวะจิตของพระโสดาบัน พระสกิทาคามี อนาคามีได้ แต่ว่าพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี สิรู้ทะลุทะลวงไปถึงจิตของพระโส พระอรหันต์บ่ได้ แต่ว่าคู่มื้อนี่ประชาชนคนธรรมดา รู้อยู่ว่ามีกิเลสตัณหาอยู่ก็ยอมรับว่าเจ้าของมีกิเลสตัณหาอยู่ แต่ว่าไปกล่าวยกเอาผู้นั้นผู้นี้เป็นพระอรหันต์ พระรูปนั้นรูปนี้เป็นอรหันต์ โอ้ย มันถ้าไปถามครูบาอาจารย์ โอ้ย การอวดอ้างอุตริมนุสธรรม อวดอ้างแต่ตนเองก็มี หมู่คณะอวดอ้างกันเองก็เป็นพิษที่กันเด้ อย่างพระอยู่นำกันสิบรูป ยี่สิบรูป ญาติโยมก็ดี กล่าวยกครูอาจารย์เจ้าของเป็นพระอรหันต์เพื่อให้เขาเชื่อ ว่าในกลุ่มตนในคณะตนในพวกตนมีพระอรหันต์อยู่ผู้ทรงคุณพิเศษอยู่ เมื่อเขาเชื่อแล้วเขาน้อมนำมาซึ่งเอกลาภศรัทธาทั้งหลายทั้งปวงมาให้ ถือว่าสำเร็จเป็นการอวดอุตริมนุสธรรมเนี่ยเด้นะ ในหลักของพระธรรมวินัย เพื่อจะมาให้ระมัดระวังนะ โอ้ย ครูบาอาจารย์หลวงปู่ใหญ่เพิ่นเว้าง่ายง่ายตัวเพิ่นว่า แม่น้ำมูลมันไหลอยู่ตลอด มันบ่มีเสียงดัง ให้คนหูยินดอกเด้อเพิ่นว่า น้ำก๊อกน้ำหยังน้อยๆนั่นเปิดมามันดังโจกโจกตัวเพิ่นนะ จิตของผู้หลุดพ้นคือกัน เพิ่นบ่ได้ไปอวดไปอ้างดอก จักเพิ่นสิอวดสิอ้างมันหยัง เพิ่นบ่มีแนวสิเอาแล้ว โลกอันไร้สาระนี่ เพิ่นมาเกิดมาเพื่ออาศัยพัฒนาพิจารณาเป็นผู้รู้แจ้งมวลนี้เพื่อดับ ซึ่งสภาวะความผูกมัดยึดเหนี่ยวผูกตารัดตึง จิตถอนออกมาชัดเจนแล้วเท่านั้นเอง เพิ่นบ่ได้มีอิหยังมากมายไปเท่านั้น เพิ่นก็จั่งบ่ได้ไปเกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์ มวลอิหยังทั้งปวงทั้งมวลน่ะนะ เพิ่นก็อยู่ภาวนาไป เออ เมตตาลูกหลานไปนั่นนะ ตายไปก็เผาไปเท่านั้น ยามมันมีทรงธาตุทรงขันธ์อยู่ก็ เอ้า เบิ่งมันไปนะ พิจารณาอยู่จั่งซี้ เห็นอยู่จั่งซี้ จักสิเอาอิหยังในโลกอันนี้ ถ้าไปอวดไปอ้างกันยศถาบรรดาศักดิ์ เขายกเขาย่อหลาย ระวังเด้อ ขาเขินดินน่ะมันอยู่ยากเด้ <laughs> เออ เขายกเขาย่อ เขายกเขาย่องสรรเสริญหลายฟูขึ้น ขาเขินดินน่ะมันอยู่ยากเด้ โอ้ ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกมามันเป็นปริศนาธรรม เป็นข้ออรรถข้อธรรมนะ เป็นไง คุมื้อนี้ยุคสมัยคุมื้อนี้คนมันทำเฮ็ดอิหยังเกินหน้าที่เจ้าของ เกินหน้าที่เจ้าของ <laughs> โอ้ย จักสิว่าจั่งใด มื้อวานนี้ไปกับลูกศิษย์ลูกหา ทหารนี่สิสั่งของจากลาซาด้าบ่ได้แล้ว <laughs> ถูกทำโทษโลด <laughs> จักเขาเป็นเรื่องเป็นราวอิหยังกันก็บ่จักกับลาซาด้า เออ ตาลิโตนนะว่า โอ้ย มื้อใดผมเข้าเวร พลทหารอยู่ในหั้น ผมเลยคิดยากนำโลด ย้านเขาสั่งของมาแต่มาผิดกันเป็นพรวนโลดแหล้ว เพิ่นว่า <laughs> เอ้อ โอ้ย บ้านเมืองเรา ถ้ามันมีการบังคับกันด้วยอำนาจ มันก็ลำบาก อำนาจถ้ามันขาดหลักของศีลธรรมนำหน้าประคองไว้นี่ สำคัญในเรื่องของหมู่นี้นะ เราลองพิจารณาเบิ่ง ข้ออรรถข้อธรรมในทางพระพุทธศาสนา ก็คือประพฤติปฏิบัติให้เรารู้ธาตุรู้ขันธ์รู้ในร่างกายของเรานี่ล่ะ ลดลาวาศอกลงนี่ล่ะ มันบ่มีอิหยังเป็นส่วนจีรังยั่งยืนถาวรอิหยังดอกทุกมื้อนี้ หรือว่าภพชาติใดก็ช่างน่ะ มันตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายอยู่นี่ล่ะ บ่แม่นว่าเกิดมาชาติเดียวจวดโลด <laughs> ตายไปก็บ่มีอิหยังดอก มันบ่แม่นจั่งซั้นแหล้ว คือเคยเว้าให้ฟังอยู่นั่น เฮาจำบ่ได้หรอก เฮาเฮ็ดอิหยังทำอิหยังไว้แต่ภพชาติปางก่อน แต่เฮาเกิดมาสถานะอยู่ปัจจุบันเฮาก็บ่มีความพอดี ในตัวตนของเฮาเห็นบ่ บ่มีความพอดีในสถานะของตน บ่มีความพอดีในการงานของตน บ่มีความพอดีในที่อยู่อาศัยของตน เห็นบ่ล่ะ เฮาก็จึงตะเกียกตะกายดิ้นรนขนขวายหาเพื่อหยัง เพื่อให้มีสถานที่อาศัยพอหน้าพอตา ให้มีสถานที่สถานะที่มั่นคงหยัดยืนอยู่ในสังคมให้มันได้ สถานะการการงานการเงินก็ให้ ให้มีความเจริญ บ่ขัดสน เฮาก็บ่มีความพอดีในด้าน เฮาจึงกระเสือกกระสนหา สุดท้ายก็มามีเรื่องใหญ่เลย บ่มีความพอดีในรูปพรรณสันฐานเจ้าของ ต้องไปเสริมเติมแต่งอยู่ตลอดเวลา อาตมาบ่เคยคิดแต่กี้ฟังเพลงเขา ซี่โครง ซี่โครง จมูกโด่งๆ แล้วซี่โครงผู้ใด <laughs> ซี่โครงบุญมา ทุกข์ยากปากหมอง เอาซี่โครงไปขายให้หมอ อืม เอาไป เอาไปเสริมไปแต่งใส่ดั้งคน จมูกโด่งๆ แล้วซี่โครงผู้ใด เพิ่นว่า บ่คิดว่าปัจจุบันมันสิลามมาฮอดบ้านนอกคอกนา นึกว่าแต่อยู่ในคนอีกชนชั้นหนึ่งต้องไปเสริมไปแต่งใบหน้าใบตา ทุกมื้อนี้โอ้ย ตาบ่สองชั้นก็เฮ็ดให้เป็นสองชั้น ในร่างกายสังขารเฮานี่เฮาบ่มีความพอดีนำมัน ก็ญ้อนว่าเฮาคิดแบบนี้หลายแท้เด้ โอ้ย เกิดมาชาติเดียวเท่านั้นน่ะ จะเฮ็ดหยังทำหยังเฮ็ดไปโลด จวด เพิ่นว่า <laughs> ตายไปแล้วก็เกิดขึ้นมาก็จำหยังบ่ได้หรอก เว้าไปจั่งซั้นนะ ก็คนคุมื้อนี้มันก็บ่มีความพอดีอะติ จั่งว่ามันเป็นจั่งซั้น เห็นบ่ ต้องไปเสริมไปแต่ง บางคนก็โอ้ย เน่าเฟะก็มี บางคนก็จมูกเบี้ยวไปก็มี ตามบ้านนอกคอกนาก็มีการเสริมเติมจมูกกันน่ะเด้ทุกมื้อนี้ เป็นมานานแล้วล่ะว่า เฮาเคยคิดอยู่บ่ว่าเรื่องหมู่นี้มันสิลามมาฮอดชนบทบ้านนอกคอกนา ตั้งแต่ก่อนเป็นขี้บาดบ่เน่าก็บ่ฮอดหมอ มันไปลำบาก ออกลูกผู้ใดสิได้คลอดโรงบาลโรงหมอนำเขาแต่กี้ เบ่งกันอยู่เรือนนั่นแหล้ว สิว่าจั่งใด ทุกมื้อนี้มันลามเข้ามาเบิด สัมเพอโลโก ประเพณีเกี่ยวข้องกัน คนไปคนมา บ้านนอกคอกนาแต่ก่อนก็โอ้ย เขยอยู่สนนั่น ไผอยู่สนนี่ บ่มีคนแปลกหน้า คนต่างสกุลก็มาอยู่เป็นสมาชิกในหมู่บ้านในครอบครัวดอก ทุกมื้อนี้เขยฝรั่งย่างอ้ายอ้ายอ้ายในบ้าน ไผสิคิดว่าสิมีเขยฝรั่งมาอยู่นำบ้านเรา ไม่ได้บ่ล่ะ ลางบ้านก็มีสมาคมเป็นเขยฝรั่งพุ่นเด้คุมื้อนี้ <laughs> จักสิว่าจั่งใด ฝรั่งเฒ่าๆก็ยังมาอยู่เมืองไทยติล่ะบาด เออ อ่า หญิงไทยเป็นผู้เข้มแข็งอดทน เอาใจใส่ดี เออ เกษียณงานมามาอยู่เมืองไทย จากคนฐานะปานกลางอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเขาก็มาอยู่เมืองไทยก็เป็นคนมีเงินมีทอง ผู้หญิงไทยเขาก็โอ้ย คันถ้าได้ผัวคนไทยนำกันโลดเนาะ โอ้ย กินแต่เหล้าเล่นแต่ยาบ้า ตีแต่ไก่ ยามมื้อคืนก็ไปนอนหายาสูบหาเหล้าให้เหม็นเฮาอยู่หั้น วันดีคืนดีมันก็เลี้ยงเมียด้วยแข้งด้วยกำปั้น ทุกข์ยากลำบากตรากตรำ เขาไปได้ผัวฝรั่งได้เฮ็ดเรือนหลังใหญ่หลังโตให้แม่ได้ญาติพี่น้องได้เพิ่งได้อาศัย เขาก็ไปนั่นแหล้วเว้ย <laughs> สิว่าจั่งใด เออ เฮาคิดบ่ว่าตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยจำความได้ เฮาสิมีเขย โอ้ย เห็นฝรั่งแต่กี้บ่ธรรมดาเลยแหล้ว พวกกันได้เบิ่งพู้นแหล้ว สิว่าจั่งใด เองนี่โอ้ย คือสิว่าจั่งใด ทุกมื้อนี้เห็นบ่ล่ะ สมัยมันเปลี่ยนไป ญ้อนเป็นหยังเราก็คิดพิจารณาเบิ่งติล่ะ มันบ่มีความพอดีของเรานี่ล่ะ ญ้อนเราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ล่ะ มันบ่ตายได้จบสิ้น จิตดวงนี้มันบ่ได้ผูกอยู่กับกายอันสกปรกโสโครกของเรานี่เดะ มันพร้อมสิไปอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเหมือนกับแขกเยือนมาเกาะอาศัยอยู่ชั่วครู่ชั่วยามซื่อๆเดะ ถ้าเราสร้างคุณงามทำความดีจิตนี่มันก็เบิกบาน อยู่มีความสุขสะดวกสบาย สบายกาย สบายจิต มันก็สบายนั่นน่ะ กายดีจิตดี มันก็สบายเท่านั้นแหล้วบาด ถ้ารู้ทัน แต่ว่าคนทุกมื้อนั้นก็บ่มีความพอดีเห็นบ่ คือเว้าให้ฟัง บ่พอดีในผิวขาว บ่พอดีในหัวล้านก็บ่มัก ก็ไปปลูกผมปลูกหนวดขึ้นมา พ่อแม่หาหนวดบ่มีดอกลูกหนวดเคราเฟิ้มซะ มันคือมีหนวดหัวมันคือล้าน มันไปปลูกเอา ไปเสริมไปเติมไปแต่งเอาอยู่หั่น นี่ล่ะ คือความบ่พอดีในสถานะของไตรูปพรรณสันฐานของตน ย้อนให้หยังเขาจึงเกิดมามีผิวพรรณดำขาวต่างกัน สูงต่ำต่างกัน เป็นหยังเขาจึงเกิดมามีรูปพรรณรูปสวยรูปหล่อรูปขี้เหร่รูปขี้ร้ายต่างกัน ย้อนผลของการกระทำทางกายวาจาใจเฮานี่ล่ะ ผู้ล่วงละเมิดของศีลของธรรม ผู้บ่เห็นความสำคัญในศีลของศีลห้าเฮานี่ล่ะ บ่มีอิหยังหรอกนะ เรื่องของมวลนี่ ไปล่วงละเมิดไปทำบ่ดีบ่งาม โอ้ย ไปพูดจาโกหกมดเท็จล่วงเกิดขึ้นมาก็เป็นคนเพดานโบปากแหว่งไปทันทีละบาด บอกว่าอึ้งอ่องอ้ำไปซั่นนะบาดสิว่าจั่งใด เห็นสมัยแต่ก่อนอาตมาบวชเณรใหม่ๆ หลานก็มาบวชนำ ในช่วงใหม่ๆมันยังไคเด้แต่ก่อนคนปากแหว่งบ่มีหน่วยแพทย์หน่วยหมอมาไปเฮ็ดศัลยกรรมเย็บปิดช่องโหว่เด้ ต้องปากแหว่งอยู่จั่งซั้นล่ะ อืม ไปบวชนำ เปิดเป็นตัวว่าสิฉันเช้ากัน โอ้ย มื้อนี้มีแต่ไนออกหมอ <laughs> โตก็เกียอดหัวบ่ได้คือกันนั่นแหละ นี่แหละพวกโทษของการมุสา โทษของการโกหกมดเท็จ โทษของการน้ำเหล้าเมายาเฮ็ดให้เสียเครดิตเสียสุขภาพ คนเว้าบ่ค่อยเชื่อ นี่ โกหกมดเท็จคือกัน เป็นคนตั๋วคนบ่เว้า หาแต่ความเท็จบ่มีความจริง มันก็เสียเครดิตคือกัน คือเว้าให้ฟังคือเด็กน้อยเรื่องเลี้ยงแกะน่ะเห็นบ่ ตั๋วผู้ใหญ่แล่นไปว่าซั่น นี่แหละ สิ่งเหล่านี้แหละผู้ล่วงละเมิดศีลนี่แหละ มันสิเฮ็ดให้เราเกิดมามีรูปพรรณสันฐานต่างกัน อยากสวยให้บำเพ็ญศีล ให้รักษาศีล ให้ดูแลกายเจ้าของ จิตเจ้าของให้อยู่ประกอบไปด้วยศีล อยากรวยให้ทาน มันว่า ทานน่ะบ่ได้รวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถ่ายเดียวเดะ รวยจิตรวยใจ ใจบ่คดเคี้ยว ใจบ่คับแค้น ใจเบิกบาน ใจมีจิตอันเสียสละแบ่งปัน บางคนขี้ถี่นี่บ่ธรรมดาปานใดเดะ สมัยแต่ก่อนของกินของอยู่มันอึดมันอยาก หมากไม้หมากตอกคนโบราณผู้นี้ก็ ตัวนี้คนโบราณก็บ่ถูกปานใดดอก อย่าไปปลูกบักพร้าวเด้อ อย่าไปปลูกหมากไม้มีผลเด้อ มันสิอายุบ่ยืน ว่าไปจั่งซั้นเด้คนโบราณสมัยแต่กี้ ก็เลยบ่ได้ปลูกอิหยังกินนั่นน่ะ <laughs> คันอายุน้อยน้อยเพิ่นก็บ่อยากให้เป็นเจ้าภาพกฐินเด้ เพิ่นว่ามันสิอายุบ่ยืน เป็นเจ้าภาพกฐิน ว่าไปจั่งซั้น แนวใดมันสอนผิดผิดเราก็ค่อยทิ้งไป โบร่ำโบราณแนวเพิ่นสอนดีสอนถูก การประพฤติปฏิบัติวัฒนธรรมที่มันสอนดีสอนถูกเราก็มาจรรโลงไว้รักษาไว้ให้มันเจริญรุ่งเรืองในกายในจิตเรานั่นน่ะ ฝึกเจ้าของให้เป็นคนเข้าอกเข้าใจในข้ออรรถข้อธรรม ฝึกเจ้าของให้รู้จักว่าข้ออรรถข้อธรรมก็ออกมาจากกายจากจิตเรานี่ล่ะ มีธาตุมีขันธ์อยู่นี่ล่ะ จักสิว่าจั่งใด บอกสอนกันจั่งซี้เพิ่นบ่เอาซั้นเดะ บ่คิดซั้นเดะ จั่งว่ามาเว้ากับหมู่คณะอยู่ เขาสอนกันจั่งใด เสื้อบ่ใส่หัวงอกงอก ให้คนกินเยี่ยวกินขี้ คนก็กินนำเขา <laughs> เออ บัดโตสอนคำบอกคำสอน เอานำคำบอกคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาชี้แจงบอกข่าวเรา มันเป็นสิ่งสัมผัสได้เดะสำหรับผู้ปฏิบัติ เราคือบ่เอาไปเฮ็ดเอา คือบ่เอาไปฟังเอา อย่างสอนบ่ให้ตำหนินินทาเว้าพื้นกันนี่ล่ะ อย่างสอนบ่ให้มีจิตใจละโมบโลภมาก ลักซ่อนเร้นเอาของสิ่งของนี่ล่ะ ให้มีความสมัครสมานในกลุ่มพี่กลุ่มน้อง มีญาติพี่น้องพึ่งพาอาศัยกันได้ สอนดีดีแบบนี้ สอนแนวหมู่นี้มันสัมผัสได้ บ่เอาเดะ มันก็สอนไปกินฉี่กัน เขาก็สอนกันได้ เขาเอาวิธีการจั่งใดเนาะมาสอนเนาะ ก็มีคาถาหมากินความคิดบ่ คิดในใจอยู่ สอนในทางพุทธศาสนาเพิ่นบ่ได้สอนบ่ได้บังคับบ่ได้ขู่เข็นเฮาใด บ่ได้บังคับบ่ได้ขู่เข็นเฮาบ่ได้ใช้อำนาจมาขู่เข็นบังคับเฮาให้มาศรัทธาเด้ เพิ่นสอนอธิบายไปให้เห็นว่าเหตุเป็นจั่งซี้ ผลเป็นจั่งซี้ ไผทำจั่งซี้สิได้จั่งซี้ ไผสร้างอันนี้เป็นเหตุก็สิได้อันนี้ อันนี้ อันนี้ขึ้นมา แต่ว่าคำเป็นเหตุสร้างเหตุนี่มีแต่สร้างเหตุดีๆเด้ เพิ่นสอนเพิ่นบอกนะ ในทางพระพุทธศาสนา เป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ทำตัวเป็นตัวอย่างให้ญาติให้โยม เป็นผู้อยู่ให้เขาเห็น เป็นผู้สำรวมในศีลในไตรสิกขา ภาวนาบอกกล่าวกัน บ่มีอิหยังซ่อนเร้น บ่มีอิหยังซุกซ่อนไว้ บอกกันตรงๆ บอกกันตรงๆ สอนบอกกันจั่งซี้แหล้ว ในหลักในทางพระพุทธศาสนา สิไปเอาอิหยังอีก จั่งว่าวันวิสาขาบูชา สิพาประพฤติปฏิบัติมีน้อยคน ห้าคน สิบคนก็สิพาประพฤติปฏิบัติ มื้อหนึ่งคืนหนึ่ง วันวิสาขาวันที่สิบห้า เป็นวันที่เราระลึกนึกถึงบุคคลสำคัญ เหนือเศียรเหนือเกล้าเหนือชีวิตเราคือองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นวางคำหลักสอน วางหลักธรรมคำสอนไว้ ให้เราประพฤติปฏิบัติตาม มันบ่ เพิ่นบ่ได้หยังนำเราเดะ คือจั่งอาตมาบอกอาตมาสอนอยู่คุมื้อก็บ่ได้หยังนำหมู่เจ้าเดะ บ่ได้สอนสิไปเอาเงินหมื่นเงินแสนนำหมู่เจ้าเดะ สอนบอกกันไปบอกกันทำอยู่นี่ หมู่เจ้านำไปทำนำไปใช้ก็เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของผู้เจ้า เป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานในครอบในครัวนะ สามารถคนปฏิบัติดีศีลบริสุทธิ์ ทำความเพียรเพื่อละกิเลส มันเว้ามีวาจามันเป็นความสัตย์เถอะเด้อ บอกคนสอนคนเนี่ยมันสั่นย้านพู้นตั่ว ย้านบ่เฮ็ดนำบ่ คือคำบอกคำสอนของพระพุทธเจ้า เพิ่นห้ามเรา อาตมาก็เกิดบ่ทันพระพุทธเจ้าใด แต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นห้ามไว้ในหลักธรรมในทางพุทธศาสนาในหลักของพระวินัย ย้านบ่กล้าไปล่วงละเมิดเลย บวชมานี่ ยี่สิบแปดพรรษานี่ อาตมาบ่เคยฉันข้าวนอกบาตรจักเทื่อเดะ ยี่สิบเจ็ดปีนี่ พรรษาแรกบ่ปานใด บ่ทันได้เข้ามาสู่การประพฤติปฏิบัติ บ่ได้เข้ามาสู่ในหลักธรรมคำสอนข้อวัตรปฏิบัติของพ่อแม่ครูอาจารย์ พอพรรษาที่สองเริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเอาจริงจังเลย เว้าแดงเว้าอย่างอาจหาญเด้อาตมาบ่ได้เว้าว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้อย่างนั้นท่านพาทำอย่างนี้อาตมาเว้าได้อย่างอาจเว้าอย่างเลยเราทำได้อย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเราทำได้อย่างที่ท่านบอกเราทำได้อย่างที่ท่านสอนทำได้อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนเห็นบ่เอามันปานนั้นเด้อเงินทองก็บ่ได้มีจักบาทเด้ถ้าหลวงพ่อไพตายไปนี่ถ้าห่วยคณะกรรมการเพิ่นมาเงินเพิ่นมีเท่าใดล่ะเพิ่นบ่มีจักบาทเลยเอาเพิ่นเฮ็ดจังได๋ก็ได้สร้างวัดก็พวกเขาน้อยนี่แหล้วสร้าง <laughs> ประกันชีวิตบ่ได้อันนั้นมองเห็นก็บ่ได้เฮ็ดไว้เด้บ่ได้ไปคิดเรื่องตายน่ะนะว่ามันสิมีไผสิเผาเข้าโรงพยาบาลป่วยมาไผสิรักษาบ่ได้คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไว้นะสบายสบายสบายเอาปัจจุบันลมหายใจเข้าออกนี่ตั้งหลักไว้มันชัดเจนหม้องนี้นะมีก็ทำไปสร้างไปนะเฮาอยู่นำกันมื้อนี้สิ่งที่เฮาพากันทำนี่อาตมาภูมิใจว่าสิ่งหนึ่งที่เฮาสามารถจัดงานปฏิบัติธรรมจรรโลงอริยประเพณีอริยะหมายถึงไปไกลจากศัตรูประเพณีที่ไปไกลจากศัตรูศัตรูคือหยังศัตรูคือพวกหมู่มารกิเลสตัณหาทั้งหลายนี่แหละได้กราบนิมนต์พ่อแม่ครูอาจารย์มาบอกมาสอนมาให้กำลังใจผู้ประพฤติปฏิบัติญาติโยมบ่มีศรัทธาบ่มีเวลาได้เข้าวัดก็ได้มาใส่บาตรได้มาฟังธรรมเฮาบ่ได้รับทุนสนับสนุนจากผู้ใดใดเฮาก็รับทุนจากศรัทธาญาติโยมของเฮาเนี่ยมาร่วมกันมานี่เป็นสิบกว่าปีมานี่สามารถนิมนต์วัดนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาได้จำนวนเป็นร้อยรูปบางปีเป็นเจ็ดสิบแปดสิบวัดบางปีวัดน้อยๆเฮานี่สามารถต้อนรับหมู่สงฆ์คณะใหญ่ได้ด้วยความสะดวกสบายนำความสะดวกสบายมาให้เพิ่นบ่กังวลเรื่องบิณฑบาตบ่กังวลเรื่องสถานที่พักพาอาศัยโอ้มันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจก่อนโรคระบาดที่เกิดขึ้นเฮาสามารถก่อนเข้าพรรษาเฮาสามารถไปทอดผ้าป่าบ่หันทอดผ้าป่าหม้องนี้นำญาติโยมไปเป็นพันสองพันคนเป็นอิหยังเฮาจะเฮ็ดได้ย้อนหลักของศีลของธรรมย้อนข้อวัดปฏิบัติม่วนนี่ได้บ่แม่นย้อนเฮาใดสิบ่ให้เฮาศรัทธาเชื่อมั่นในพ่อแม่ครูบาอาจารย์จั่งใดสิบ่ให้เฮาศรัทธาเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยจั่งใดเฮาเกิดมาเป็นลูกชาวบ้านมันสิมีอิหยังไผสิมาออนซอนเฮาไผสิอยากมากราบมาไหว้เฮาพอมาบวชในพุทธศาสนาอุบัติเกิดขึ้นใหม่ในภพชาติแห่งการเกิดเป็นบรรพชิตโอ้ยเขาฮู้จักว่าเป็นผู้บวชผู้ศึกษาเขากราบเขาไหว้กิริยามารยาทจากแข็งกระด้างก็กลายเป็นอ่อนน้อมคำเว้าคำจาก็มีปิยวาจามันก็สิบ่เฮาสิต้องหนาวสะท้านไปในหัวใจเฮาพุ่นดอกเว้ยน้อว่าจั่งใดเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดใจตั้งใจทำกับมันเข้าไปติล่ะสิมีอิหยังสิเอาอิหยังมาโอ้ยกูบ่ากะแล่นหาแต่เงินแต่ทองจักสิว่าจั่งใดคันพระมรณภาพเพิ่นว่ามีเงินไปจักเท่าใดร้อยล้านเจ็บป่วยมาจังว่าโอ้ยจักสิเอาไปอิหยังเงินแต่ว่าแต่บ่มีเงินมีเงินมันมีบัญชีเงินส่วนตัวจังซั่นเอ้าเพิ่นบ่ได้ห้ามไว้ดอก แต่ว่าเฮาบ่ได้มีสิทธิ์สิไปใช้ของส่วนตัวดอกในหลักของพระธรรมวินัย เฮาบ่ได้เว้าเรื่องเป็นพระอรหันต์ดอก เว้าเรื่องหลักของพระธรรมวินัย ปฏิบัติตามหลักของพระธรรมวินัย เว้าเรื่องมองนี่ล่ะ ขอวัดมันเป็นแบบนี้ หลักพระธรรมวินัยเป็นแบบนี้ อาตมาน้อมจิตน้อมใจไปหลักตามหลักพระธรรมวินัยแบบนี้ ประพฤติปฏิบัติอยู่แบบนี้ ถ้าสิไปคู่เมืองจักประชาชนคนธรรมดาไปเอาผู้นั้นเป็นพระอรหันต์ไปเอาผู้นี้เป็นพระอรหันต์จักสิว่าจังได หมู่เฮานี่ก็โอ้ยจะแม่นเชื่อง่าย ขนาดมีชื่อมีเสียงกันมาเทศตลกพวกห้าออกเฟซออกไลน์มันเนาะออนซ่อน <laughs> โอ้ยมันสิว่าจังไดมันก็เทื่อของเทศหาเงินมันน้อสิว่าจังได พิจารณาเบิ่งเอาติล่ะเฮาว่าเฮาเจ้าข่อยนะ ครูบาอาจารย์เพิ่นเทศแต่ของจริงนี่ให้ฟังเว้าของจริงนี่ให้ฟังเว้าชีวิตประจำวันให้มันเป็นวิถีพุทธขึ้นมา ให้เฮาผู้อยู่ครัวเรือนนี่ลดละออกจากสิ่งที่มันบ่ดีบ่งาม มันลดละออกติล่ะนี่เขาหาพระก็หาแต่เลขแต่เบอร์แต่หวยจักสิว่าจังได ไปให้โอ้ยตั้งแต่ที่จะรักษาธาตุขันธ์ครูบาอาจารย์ไว้ไปหาพระปานไหนครูบาอาจารย์เป่าหัวให้อีกยังจะไปงมงายอยู่ซ้ำนั่นอยู่บ่พิจารณาเบิ่ง <laughs> อาตมานี่สอนกันแจ้งๆแบบนี้ได้บ่ได้สอนกันอิหยังได้มากมายอิหยังได้เด้ อ้าวบ่สู่ฟังซื่อดอกว่า ก็บ่เอาดอก พวกหมูกระทะตามไปไผนี่ <laughs> เพราะว่านี่แหละ ออกจากเข้าไปก็ว่าจะบอกไปจังซั่นล่ะมันบ่ไผนั่นเดี๋ยวว่าไปอีกละบ่ไปนั่นละ <laughs> มันบ่เห็นความสำคัญในสิ่งที่เฮาเว้าได้เดี๋ยวนี้ อ้าว